อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหรือผู้ที่รับดูรายการนี้อยู่เนี่ย หากผ่านมาแถวนี้ หรือผ่านครัวอัปสรต้องสะกดด้วยตัวสอเสือนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง อัปสรสอเสือเนี่ยคือแปลว่านางฟ้าแล้วก็เป็น สีแดง ไม่ใช่ไม่ใช่อัปสรที่สะกดด้วยสบ และก็สีน้ำเงินเพราะอันนั้นมันมีความหมายในพจนานุกรมนะครับซึ่ง บางทีเนี่ยเราเปิดมานานแล้วเขาเปิดหลังเรา แต่บางทีเราเกรงว่าลูกค้าจะสับสนเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าใครใครเปิดก็เปิดไปหรือจะใครจะเปิดสคอีกตัวก็ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเชื่อว่าคนไทยตั้งเจ็ดสิบล้านคนเขาต้องเลือกเองบางคนชอบใส่ปลาร้าบางคนไม่ใส่ปลาร้าบางคนชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มในซอยซอยหนึ่งมีร้านข้าวมันไก่ตั้งยี่สิบล้านก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นจะต้องมาตีกันก็ ภายภายใต้คำว่าคนไทยก็ ก็ใครใครไปอุดหนุนใครผมก็เชียร์เชียร์ตามนั้นนะครับแล้วก็ถ้าผ่านมาทาน ร้านครัวอัปสรนะครับสอเสือ แล้วดูรายการนี้อยู่ก็เรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราคิดว่าจะได้รับความประทับใจทั้งด้านการบริการและรสชาติของอาหารครับ
จะมีอะไรขอบคุณกับเอ่อลูกค้าที่เป็นคนสำคัญกับทางครัวอัปสรไหมคะ
ก็อาหารเราเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบที่เราเปิดร้านนะฮะ เราก็พยายามที่จะเน้น ไม่ใช่เน้นอร่อยอย่างเดียวเน้นเพื่อความปลอดภัยและเพื่อสุขภาพของ ลูกค้าของเราด้วยเพราะฉะนั้น อาหารที่ร้านเราเนี่ยก็จะไม่มีสิ่งแปลกปลอมเช่น สารกันบูด ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ทำเอง เนื่องจากว่าที่ขายทั่วไปในตลาดนะมันอยู่ได้สองอาทิตย์แต่ของเราเนี่ยอยู่ได้แค่ สองวัน พอวันที่สามมันจะเปรี้ยวเลยใช้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูด เราก็เน้นเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่าง ก็เราก็ต้องให้สะอาดด้วย เพื่ออนามัยของลูกค้าเรา
ก็เอาลูกค้าเป็นหลักนะครับเราจะไม่เน้นถึงผลกำไร แต่เราเน้น เน้นพรรคพวกดีกว่านะครับเราพยายามสร้างสัมพันธ์เพราะบางบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยหรืออาจเสมอทุนขาดทุนบ้างแต่ไอ้มิตรภาพที่เราได้จากลูกค้าในแต่ละท่านบางท่านเราไม่รู้ว่ามาจากไหนใส่ขาสั้นอาจจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้ซึ่งมีมาประจำครับเราก็ได้ความสัมพันธ์เราก็ได้ธุรกิจทางด้านอื่นจากบุคคลสำคัญสำคัญที่มาใช้บริการที่ร้านเรา นะครับ
อย่างเมนูแนะนำสำหรับเอ่อท่านที่จะมาทานที่ร้านเนี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอะไรคะ
ก็หลากหลายนะครับจริงๆเนี่ยเราเปิด เรามีเปิดที่ฟู้ดคอร์ท ซึ่งอันนั้นเราจะขายอาหารประเภทเส้นอย่างเช่นราดหน้าที่เรา ได้รับชื่อเสียงมามากก็คือราดหน้าไฟแดงนะครับ แล้วก็อย่างพวกโกยซีหมี่ขนมผักกาดซึ่งหาทานยากมากคือมันอาจจะมี มันอาจจะมีทั่วๆไปขายแต่อันนี้เป็นสูตรของเรา เราไม่เน้นแป้งครับ ในนั้นมันจะมีไส้และส่วนประกอบอีกหลายอย่าง แล้วก็ผัดไทย แล้วก็โกยซีหมี่นั่นถ้าตาม food court แต่ถ้าเป็นร้าน stand-alone อย่างเช่นที่อตกอย่างสับอย่างสำสำราญราชเนี่ยเราก็จะมีอาหารหลากหลายอย่างที่นิยมทานกันจะเป็นปูผัดพริกเหลืองนะครับ พวกปลานึ่ง มันได้ทั้งสไตล์อาหารทะเลและอาหารจีน หรือทั้งอาหารไทยด้วยอย่างเช่นน้ำยาปูเนี่ยครับซึ่งหาทานยาก ซึ่งบางทีไปซื้อมาแล้วมันทานแล้วมันไม่สะใจ เราก็ต้องมาทานที่นี่ครับเพราะเราเน้นหนึ่งของสดของสะอาดของอร่อยและลูกค้าต้องพอใจ
วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยใช้ของดีชั้นหนึ่งมันพรีเมียมโดยไม่คำนึงถึงราคาเราคำนึงถึงความที่มันมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ย สบายใจว่าไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวแล้วทานไปไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นที่หลังอย่างเด็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะถ้าสมมติทานของแปลกปลอมเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะสะสมอาจจะเกิดมะเร็งขึ้นได้จากเชื้อ สารกันบูดเพราะฉะนั้นนี่เราเน้นมากเลยเราจะทำเองทุกอย่างน้ำพริกเผาหรือซอสพริกอะไรพวกนี้ เราไม่ได้ซื้อเพราะซื้อเนี่ยก็อยู่ได้เป็นปีของเราเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเราต้องใส่ตู้เย็น เพราะเราไม่ใส่สารกันบูด
ก็มีสาขาอื่นครับตามตามฟู้ดคอร์ทนะครับแล้วก็เรากำลังจะเปิดที่ ที่ตลาดไทยนะครับที่ตลาดไทยแล้วก็จะเปิดอีกหลายๆแห่งก็ต้องคอยติดตามครับเพราะเราเราเน้นคุณภาพเพราะฉะนั้นเราจะไม่พยายามเปิดเยอะแยะจนกระทั่งเราควบคุมคุณภาพไม่ได้นะครับ แล้วก็ร้านเราเนี่ยตั้งแต่ได้รับตั้งแต่รางวัลเปิดพิสดารแม่ช้อยแนะนำตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ชนะเลิศ
แล้วก็โดยเฉพาะผมเองเนี่ยเป็นแชมป์ของสมาคมภัตตาคารแห่งประเทศไทยสามปีซ้อนคือเราลงแข่งเองเลยนะครับก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเศษ นะครับก็ ยินดีครับต้อนรับทุกเวลาเราเปิดตั้งแต่เช้าถึงสี่ทุ่มทุกวันครับ
เอ่อมีการบริหารยังไงบ้างครับให้แต่ละสาขาครับมีรสชาติอาหารที่เท่ากัน
คืออย่างนี้ครับการบริหารของเราเนี่ยเราจะไม่ใช่ว่าเรารับเชฟมา แล้วเราก็ให้เชฟต่างคนต่างทำไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นราดหน้าไฟแดงเนี่ยบางคนมองว่าไอ้ราดหน้ามันก็แค่ราดหน้ามันไม่ใช่ครับต้องลองทานของครัวอัปสรก่อนเพราะว่าเราทำเนี่ยทุกสาขารสชาติจะค่อนข้างจะเสถียรมากเนื่องจากว่าคุณแม่ตั้งสูตรสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่มาเป็นเชฟเนี่ยใครเก่งใครไม่เก่งเนี่ย เราเราไม่สนใจตรงนั้นขอให้ทุกคนทำตามขั้นตอนที่เราบอกใส่ตามใส่ตามขั้นตอนที่เราบอกทุกอย่างเพราะเราเตรียมซอสสำเร็จไว้ไว้แต่ละอย่างเพราะฉะนั้น ลูกค้าจะมาทานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้รสชาติยังเหมือนกันหมดนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะมาชิมอาหารที่ครัวอัปสรสามารถเดินทางไปที่สาขาไหนได้บ้างคะ
ก็ถ้า มาทานแบบครอบครัวอยากนั่งทานสงบสงบสบายๆนะครับก็มาที่อตกก็ได้ครับสำนักราษฎร์ก็ได้ นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีโต๊ะนั่งทานสบายๆมีห้องรับรองบางที ทานแล้วอาจจะร้องเพลงคาราโอเกะก็ได้เราไม่ได้คิดค่าบริการห้อง
ตรง
นะครับแล้วก็จะมีตามฟู้ดคอร์ทอย่างเสรีมาร์เก็ต สาขาศรีนครินทร์สาขาพระรามเก้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
เราเปิดร้านมานี่เกือบจะห้าสิบปีแล้วไม่มีลูกค้าคนไหนที่จะ ไม่พอใจกับบริการหรือว่าอาหารที่เราปรุงมานี่จะได้รับคำชมน้องนั้นเราถึงมีกำลังใจ ขอบคุณนะ
เรียบร้อยค่ะขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะคะ
ครับสวัสดีครับ